ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพามาดูตู้ลำโพงนะครับเป็นตู้มือสองนะครับ วันนี้จะพามาดู เป็น ตู้เบสนะครับแล้วก็ตู้กลางแหลม line array นะครับเสียงกลางตู้แขวนนะครับ12 นิ้วนะครับ 4x4 นะครับเป็นชุด 4x4 นะครับ เบสนะครับเป็นสูตรออเดอร์6นะครับตัวนี้เป็นสูตรตัวเต็มนะครับเป็นสูตรตัวเต็มก็คือว่า ปกตินะครับออเดอร์6มันจะลึก80นะครับ แต่ตัวนี้จะลึก90นะครับเป็นตัวลึก90เป็นสูตรตัวเต็มนะครับจะเสียงดังแรงนะครับตัวนี้จะดังแรงกว่าตัว80แน่นอนนะครับเพราะว่าได้ความลึก90นะครับ ตัวนี้หูจับเหล็กอย่างดีนะครับหูจับเหล็กอย่างดีไม้อัดแท้20มิลนะครับ นี่ครับตะแกรง ฉีกตรงกลางนะครับตะแกรงฉีกปิดรูตรงกลางนะครับ เป็นของค่ายดังนะครับของเมืองไทยเรานะครับนี่ครับตู้แบรนด์พาร์ทออเดอร์6แบรนด์พาร์ทนะครับ ของค่าย GTA นะครับ นี่ครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาครับเป็นทั้งหมด4ใบนะครับ เบส4กลาง4นะครับแหลมกลางแหลมเป็น12นิ้วแขวนนะครับ เป็นของค่าย GTA เหมือนกันนะครับค่าย GTA เหมือนกันนะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นด้านข้างจะเป็นหูจับไม้นะครับส่วน ตู้เบสจะเป็นหูจับเหล็กนะครับตู้เบสหูจับเหล็ก ข้างละ2นะครับข้างละ2หูจับข้างละ2อันนะครับ ด้านหลังจะเป็นเพจ ของค่าย GTA นะครับนี่ครับเพจสวยงามนะครับ มาตรฐานสากลนะครับ สีหนานะครับงานละเอียดชัดเจนนะครับเสียงดีแน่นอน1,000,000%นะครับ ค่าย GTA ไม่ต้องสืบเลยนะครับเสียงดีแน่นอน1,000%นะครับ โดยเฉพาะตัวเต็มนะครับตัวสูตรลึก90นะครับ ลึก90ส่วนหน้ากว้างก็ปกติเดิมๆตามสูตรสากลนะครับ เสียงกลางแหลมนะครับก็จะเป็น1x1นะครับ ดอกแหลมนะครับเป็นดอก D750 นะครับตัวเก่านะครับ ส่วนกลางก็จะเป็นดอก KTH นะครับ เสียงกลางเป็นระบบ3ทางนะไม่มี network นะครับเป็นระบบ3ทางไม่มี network นี่ครับระบบ3ทางก็คือว่าเพจหลังจะใส่ เสียงกลางแล้วก็มีลิงก์กลางนะครับ แล้วก็แหลมก็มีลิงก์แหลมนะครับอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กล่อง เสียงกลางจะมีกล่อง rack ใส่นะครับนี่ฝามันครับ ฝากล่อง rack นะครับ เนี่ยฝามันครับ ฝากล่อง rack นะครับ2กล่อง2ฝานะครับนี่ครับปิดไว้กันกระแทกกันอะไรกันฝุ่นกันอะไรสวยงามนะครับ ใครท่านใดจะเอาไปรับงานนี่ชุดนี้ 4x4 นี่เหมาะมากเลยครับนะครับสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับราคานะครับ ราคานะครับขายอยู่นะครับใบละนะครับ 4,500 นะครับเสียงกลางนะครับใบละ 4,500 นะครับ ใบละ 4,500 นะครับ GTA นะครับสวยๆครับ ตู้เดิมๆสวยๆงามๆนะครับ ถือว่างานสวยมากครับนะ ส่วนตู้เบสนะครับเป็นใส่ดอกนะครับใส่ดอกAudio Device นะครับ Audio Device 800 วัตต์นะครับ ทุก ใส่ดอก Audio Device นะครับพร้อมใช้งานนะครับ ใบละ 4,500 นะครับ พร้อมใช้งานใบละ 4,500 พร้อมดอกนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ หรือใครจะเหมาก็คุยกันทักทายมาได้สอบถามมาได้นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0932093195 นะครับ ที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ร้านก็ตั้งอยู่เลยห้างแมคโครมานะครับ ประมาณ 600 เมตรนะครับ600ถึง700 เมตร มาถึงแถวแถวห้างแมคโครก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ 0932093195 นะครับ ติดถนนใหญ่นะครับ เลี่ยงเมืองนะครับ อ่ะถัดมาก็จะเป็น ตู้ PS นะครับ ตู้ PS 15 นิ้วนะครับ ของค่าย GTA เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ป้ายหลุดนะครับ ตัวนี้มีป้ายอยู่ครับ GTA นะครับนี่ครับ PS 15 นะครับค่าย GTA นะครับ ก็มีมา 4 ใบนะครับ มีมา 4 ใบเช็ดทำความสะอาดสวยงามแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเพจนะครับ เพจเหมือนกันนะครับนี่ครับเพจ GTA นะครับ มาตรฐานสากลนะครับ สวยงามงานละเอียดเสียงดีแน่นอนนะครับ หูก็จะเป็นหูลักษณะทรงนี้ครับสไตล์คลาสสิกนะครับ สไตล์โมเดิร์นนะครับโมเดิร์นสวยๆนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ สวยงามครับ ตู้เสียงกลางนะครับ ไม่มีดอกนะครับ หรือจะให้ใส่ดอกให้ก็ได้นะครับ ใส่ดอกก็ว่ากันไปจัดไปนะครับ เดี๋ยวจะเสนอดอกนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ มีตู้เปล่านะครับ ตู้เปล่า ตู้เปล่านะครับ ใบละนะครับ ใบละ 1,300 บาทนะครับ ตู้เปล่าใบละ1,300 บาทนะครับ ตู้ PS 15นะครับ ตู้เปล่าใบละ1,300นะครับ ตู้มือสองนะครับตะแกรงหกเหลี่ยมนะครับ ฟิลเตอร์อย่างดีนะครับ ด้านล่างก็จะมี ตีนนี่ มีตีนมี ลูกยางนะครับ ไม่มีเบ้าเสียบนะครับ เป็นตู้มอนิเตอร์ ตู้ตั้ง แบบธรรมดานะครับ ไม่มีเบ้าเสียบนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจทักทายเข้ามาครับ หรือจะไปเจาะใส่เบ้าเอานะครับ ก็ว่ากันไปนะ ประมาณนี้ครับนะสำหรับรายการ สินค้ามือสองอัปเดตนะครับ วันนี้นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ตู้ออเดอร์ 6 หรือตู้ band pass ของค่าย GTA นะครับ เป็นค่ายดังของเมืองไทยเรานะครับ งานรายละเอียดดีนะครับ เสียงดีแน่นอน1,000,000%ท่านใดที่เคยใช้งานก็จะรู้เรื่องกันดีนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ มาฟังเสียงได้หน้าร้านนะครับ หรือจะสอบถามมาทาง add ไลน์เข้ามานะครับ 0932093195 นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พามาชมสินค้ามือสองนะครับ power amp นะครับ เป็น power amp นะครับ นี่ครับ power amp ค่ายใหญ่นะครับ FA First Amp Pro นี่ครับ เป็นรุ่น DXB 5002 RMS นะครับ นี่รุ่นนี้โหลดได้ 2 โอห์มนะครับ นี่ครับ แต่แกง ฟิลเตอร์นะครับ หน้าตะแกรงนะครับสี่เหลี่ยมนะครับนี่ครับหน้าตะแกรงสี่เหลี่ยม ใส่ข้างในเป็นฟิลเตอร์กันฝุ่นยังสวยๆนะครับ ฝุ่นยังไม่จับเยอะนะครับ นี่ครับ ฟิลเตอร์ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ volume ก็สวยๆนะครับ สวิตช์ก็สวยๆเปิดติดนะครับนี่เปิดติด เปิดติดนะครับเปิดติด นะครับเปิดติด ใช้งานปกตินะครับ ไม่มีรอยนะครับไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับถือว่าสวยงามนางฟ้านะครับ ตรงหูก็สวยนะครับไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีร่องรอยการ ถูไถอะไรนะครับไม่มีร่องรอยนะครับ ถือว่า สวยงามสดใสนางฟ้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็น รุ่น Speakon นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรุ่นSpeakon ทั้งหมดนะครับนี่ครับ Speakon ไอใส่เสียบสายลำโพงนะครับนี่ Speakon นะครับ Channel B มี2อันนะครับ Channel A ก็มี2อันนะครับ Speakon พวกนี้ก็จะเป็นแสดงบ่งบอกถึงว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับนี่ แจ็ค input เป็น XLR นะครับเป็นแจ็ค balance นะครับ ทั้ง A และ B นะครับแล้วก็ output ตัว link A link B ตัว link ก็ เป็น XLR ทั้งหมดนะครับบ่งบอกถึงว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับนี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับสวยงามนางฟ้านะครับ นี่ นะครับเปิดติดนะครับใช้งานปกตินะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับ 0932093195 นะครับ ที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่ครับ ที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวนะครับสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ FA นะครับ DXB 5002 RMS นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ราคานะครับราคาอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับทักทายเข้ามานะครับถ้าสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ราคานี้นะครับเป็นราคาที่ยังไม่รวมจัดส่งนะครับแล้วก็เป็น ราคา ซื้อเงินสดนะครับ ไม่มีระบบปลายทางไม่มีเงินเซ็นนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ท่านใดที่ยัง ขาดเหลือที่ยัง ไม่พอนะครับสำหรับ power ขับเบสนะครับ ก็ติดต่อหาซื้อได้นะครับ เบอร์ช่องทางการติดต่อก็ 0932093195 นะครับหรือจะมาฟังเสียงได้นะครับที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับบางคนถามว่าอยู่ไสอยู่ไสอยู่ไสว่าสันว่าถามอยู่หันล่ะถามว่าอยู่ไสอยู่ไสนี่ มันบ่ได้หายากปานนั้นนะครับบ่หายากสมหาเห็ดดอกนะครับ มาเลยนะครับ เลยห้างแมคโครนะครับ เลยห้างแมคโครมหาสารคามนะครับ เลยมาฝั่งเดียวกันกับห้างแมคโคร เลยห้างแมคโครมาก็จะเจอร้านเลยนะครับ หรือมาถึงแถวๆห้างแมคโครก็โทรหาเลยนะครับ 0932093195 นะครับ โทรหาเบอร์นี้เลยนะครับ รับรองว่าไม่ได้หายากแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ